สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับ Kru nan อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 2 ของสัปดาห์แล้วนะคะเด็กๆ วันนี้นะคะเราก็คงยังอยู่ในหน่วยโลกสวยด้วยมือเรานั่นเองค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ Kru nan ก็จะพาเด็กๆ มาเรียนรู้ในเรื่องสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนั่นเองค่ะเด็กๆ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน Kru nan มีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะมาฝากเด็กๆนะคะ กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะในวันนี้ Kru nan ก็จะให้เด็กๆทำท่าทางประกอบคำคล้องจองนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำท่าทางประกอบคำคล้องจองพร้อมๆ Kru nan เลยนะคะเด็กๆ ทรัพยากรธรรมชาติของไทยมีมากมาย น้ำกรวดหินดินทรายหลากหลายเหลือ ถ้าใช้ไม่ประหยัดไม่จุนเจือ เราไม่มีเหลือใช้อีกเลย เด็กๆทำตามพร้อม Kru nan ไปอีกหนึ่งรอบนะคะเด็กๆ ทรัพยากรธรรมชาติของไทยมีมากมาย น้ำกรวดหินดินทรายหลากหลายเหลือ ถ้าใช้ไม่ประหยัดไม่จุนเจือ เราไม่มีเหลือใช้อีกเลย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ มีใครทำตาม Kru nan ไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ Kru nan จะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในเรื่องสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเด็กๆ เด็กๆทราบไหมคะว่าสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นมีอะไรบ้างเอ่ย ไหนเด็กๆลองบอก Kru nan สิคะตอบได้ไหมเอ่ย ใช่แล้วค่ะ สิ่งแวดล้อมนะคะที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็จะมีเช่น บ้านใช่ไหมคะ มีรถยนต์ แล้วมีอะไรคะเด็กๆ ตึกใช่ไหมคะตึกก็ใช่ค่ะเด็กๆ แล้วก็ยังมีเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ แล้วก็ยังมีสิ่งของอีกมากมายเลยค่ะเด็กๆ และเด็กๆรู้ไหมคะว่าของเล่นเป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นหรือเปล่าเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ของเล่นก็เป็นสิ่งของแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเองค่ะเด็กๆก็จะพอทราบแล้วใช่ไหมคะว่า สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนั้นหมายถึงอะไรตอบคะแนนได้ไหมคะ สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็จะโดยที่ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามนะคะ เป็นสิ่งแวดล้อมที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อตอบสนองความต้องการของมนุษย์ค่ะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับมนุษย์นั่นเองค่ะเด็กๆ เมื่อเรียนรู้ไปแล้ววันนี้ Kru nan นะคะ มีใบงานให้เด็กๆทำกันด้วยนะคะ ใบงานในวันนี้นะคะ Kru nan ก็จะให้เด็กๆนะคะ เป่าสีตามจินตนาการค่ะเด็กๆให้เด็กๆหยดสีลงไปแล้วก็ใช้หลอดเป่านะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่ Kru_nan ทำมาให้เด็กๆดูนะคะ แล้วอีกหนึ่งใบงานนะคะ Kru_nan ก็จะให้เด็กๆนะคะ จับคู่ภาพสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นให้สัมพันธ์กันค่ะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคะว่ารถจะสัมพันธ์กับอะไรคะระหว่าง โต๊ะกับล้อ แล้วเก้าอี้จะสัมพันธ์อะไรกันคะกับระหว่าง ล้อกับโต๊ะค่ะเด็กๆให้เด็กๆดูความสัมพันธ์และโยงเส้นนะคะ และเมื่อเด็กๆทำแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ถ่ายรูปส่งกลับมาให้ Kru_nan และเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Kru_nan ขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ Kru_nan จะพาเด็กๆไปเรียนรู้ในเรื่องอะไรมารอชมกันนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ